สุดท้ายแล้วนะคะ ชาวราศีเมษหมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ มาเริ่มหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อของการงานนะ ชาวเมษนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ งานในเดือนพฤษภานี้เดือนนี้นี่แหละนะคะ เริ่มค่ะ The Devil ค่ะ สิบเหรียญ Tower ค่ะ สิบดาบ เจ็ดถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็น เจ็ดเหรียญค่ะ ก็ คุณบ้างานมากนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เร่งทำให้เสร็จ แล้วก็เหมือนแบบว่าอยากให้มันแบบว่า บรรลุเร็วๆนะคะ ปิด จ็อบให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็บางอย่างนะคะ คุณก็อยากจะเอ่อทำให้มันได้ แล้วก็มีการที่เหมือนแบบว่า ได้ได้เงินปรับหรือว่าเงินอะไรจากการทำงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ The Tower อาจจะมีงานที่ล้มไป แล้วก็อาจจะให้คุณนะกลับมาทำใหม่ หรือว่าคุณคิดอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ได้ด้วยเหมือนกันตรงนี้เต็มที่ละ เจ็บปวดแล้วก็เหมือนแบบหนักอึ้งมากพอสมควร มีการวางแผน มีการคิดไตร่ตรองอยู่นะคะ แล้วก็กำลังที่จะทำหรือว่าอยากจะหางานเพิ่มรายได้เพิ่มได้อีกด้วยนะคะ มาหัวข้อต่อมาหัวข้อของการเงินนะคะ การเงินนะคะ ชาวเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มค่ะ The Emperor ค่ะ เจ็ดดาบ Magician สิบไม้เท้า The Empress นะคะ สี่ไม้เท้า โอเค เงินนะคะมั่นคงคงที่มาก แต่มันมีบางอย่างที่มันจะต้องจ่ายไปก็มากอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คุณนะก็พยายามแหละที่จะหารายได้เพิ่มทักษะในการหาเงินใช้ใช้ปฏิภาณไหวพริบคำคำพูดการจานะคะ แต่ว่าเดือนนี้อึดอัดมากเลยในเรื่องของการเงินอาจจะเหมือนแบบใช้สอยได้ไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็เหมือนแบบ อาจจะให้กับคุณแม่ก็ได้ ให้กับครอบครัวก็ได้ที่เป็นผู้หญิงนะคะ แต่ตัวคุณนะคะเป็นผู้ให้อยู่แล้วก็เหมือนแบบกับการคุณอาจจะเป็นในสถานะที่เป็นเอ่อ The Empress เพียบพร้อมแล้ว แล้วก็เหมือนแบบมีรายได้มาก หรืออาจจะเป็นพี่คนโตหรืออะไรก็แล้วแต่ everything นะคะ ที่เหมือนแบบว่าสามารถ หยิบยื่นให้ได้นะคะ ตรงนี้จะมีเรื่องที่น่ายินดีในเรื่องของการเงินเข้ามาได้อีกด้วยเหมือนกันนะคะ อืม โชคลาภก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ อาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้เนาะ หัวข้อสุดท้ายแล้วค่ะ หัวข้อของความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ The Sun สิบถ้วย ขอโทษนะคะ เก้าถ้วย The Fool มันเป็นเลขโรมัน หมวยก็รีบพูดรีบอ่านไป เนาะ แล้วก็ สี่เหรียญค่ะ ใต้สำรับเป็น หนึ่งไม้เท้านะคะ ความรักเต็มที่มั่นคง มีความสดใส เป็นโลกทั้งใบให้กับคุณแฟนนะคะ แล้วก็เอ่อสำหรับใครที่โสดนะคะ รู้สึกว่าเดือนนี้มีอิสระมากนะคะ รอ รอเปิดโอกาสให้อีกถ้วยหนึ่งมาเติมเต็มนะคะ คุณยังเก็บใจไว้อยู่ให้กับคนที่แบบชอบคุณจริง รักคุณจริงนะคะ คุณก็พร้อมที่จะให้ความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของความรักกลับไปได้ด้วยเนาะอืม มา ดูซิว่า Romance Angel จะบอกอะไรบ้าง เทกระจาดเลยค่ะ ถือว่าล้างไพ่ โอเค ก็เลือกมาเลยนะคะ Make the effort นะคะ ความรักอันนี้เป็นความรักที่เชื่อใจได้ เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ uh, forgive and learning นะคะ Trust ค่ะ Express your love นะคะ You deserve love นะคะ และก็ heart to heart conversation คุณจะได้เจอพบรักแท้ด้วยนะคะ นะคะ ตอนแรกหรือว่าที่ผ่านมาหรือที่คบกันแรกๆเนี่ยค่ะ อาจจะเหมือนแบบว่าเอ่อไม่เข้าใจกัน แต่ตอนนี้นะคะ เชื่อใจได้เลยนะคะ จะมีการเปิดใจกันมากขึ้น แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน ทุกอย่างจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยความเชื่อใจนะคะ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วรวดเร็วมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าเร็วๆนี้จะได้มีการอยู่ด้วยกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ คุณเป็นคู่กันที่หมวยบอกว่าเน้นๆเน้นๆเนี่ยว่าเป็นคู่กันก็เพราะว่า heart to heart conversation มันเป็นไพ่ของคู่ soulmate นะคะ คู่ twin flame ที่สื่อจิตถึงกันนะคะ เวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะมาคำตอบของนางฟ้านะคะ ว่าจะให้คำตอบอะไรบ้างนะคะ Within the next few months นะคะ No If you believe นะคะ Ask for angels ค่ะ Helpful people ค่ะ Yes ใต้สำรับเป็น take action นะคะอ๋อจะดำเนินไปเป็นจำนวนเดือนนะคะ ทุกอย่างอย่ามองในแง่ลบนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความรักทุกๆอย่าง จะมีผู้คนรายล้อมมาช่วย support นะคะ ความรักครั้งนี้ไปด้วยกันได้ไกลค่ะ yes เลยค่ะ คนคนนี้นะ ไปต่อได้เลยนะคะ มาสุดท้ายละว่าไพ่โซเดียกจะบอกอะไร ชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวเมษบ้างนะคะ เริ่มค่ะ เจมีไนน์ค่ะ ราศีมิถุน Taurus ค่ะ ราศีพฤษภนะคะ Virgo ค่ะ ราศีกันย์ ก็จะมีธาตุลมธาตุดินนะคะ ที่มาเด่นเนาะ ขอจบชาวราศีเมษแต่เพียงเท่านี้นะคะ หมวยดูเป็นแบบ general reading นะ ดูแบบโดยรวมทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีเมษบางท่านนะคะ แล้วก็ถ้าตรงก็ดูเป็น guideline นะคะ แต่ถ้าใครอยากดูแม่นยำเป็น private ส่วนตัวจริงๆนะคะ ทักไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ ช่อง YouTube อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะ มากดไลค์กด subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆ อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะคะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์ว่า Muay Tarot by Muay หมวยมาแล้วนะคะ แล้วก็ช่อง TikTok อย่าลืมเข้ามาส่องกันนะคะ มากดติดตามมาหัวใจ แล้วก็มากดคอมเมนต์กันเยอะๆเอ่อในเดือนนี้ชาวเมษก็เป็นห่วงแค่เรื่องของการเงินหัวข้อของการเงินมากกว่านะคะ นอกนั้นทุกอย่างลงตัวหมดเลยนะคะหมวยก็ขอ cheer up เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย